สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก้อยกับไอ้พงพากันมาเบิ่งหน่อกระเจี๊ยบอีกแล้ว
สวัสดีครับ
มาเบิ่งหน่อกระเจี๊ยบ อุ้ยงามหมดหน่อย
นี่
ได้อยู่ แต่ก็มีหน่อยาวหลาย ป้า สวย เอาเลยฮันดีเนาะเนาะ ต้องเอาเสียมมั้งตัว
คมเหลี่ยมเดี๋ยวพี่น้องป่านเข็มนี่แทงมือก็จับ
แหลมแล้วก็คายกันหลาย ตัวนั้นมันแก่แล้วบ่เอาเด้อ นี่มาเอาตัวนี้เท่า อู้หน่อใหญ่อยู่ได้เนี่ย เห็นบ่ข้างในอะ
คมหนูจับบ่ถืกแทงมือนี่เนาะนี่ เป็นจะได้บ่เนาะ
ใช่ บ่เห็น
แทงมือเขานี่นะ ติดไปได้ ไป
หน่อกระเจี๊ยบหรือว่าหน่อเทียน งาม ก็งามเนาะ
ต้มเกลือ ต้มใส่ถุงไว้ได้บัว แกะออกแล้วก็ต้มยัดถุงก๋วยเตี๋ยวเขาไว้
ได้
เนาะ น้องเอ็ดเบิ่งแล้วก็แขวนไว้ถ้ากิน
ปีกไก่นี่กับแม่แลกันยังได้ต้ม
เดี๋ยวเอาไปนี่สิไปต้มพี่น้อง แกะออกเปียกออกแล้วก็ต้มใส่ถุงไว้ ใครมาหาก่อนเราเนี่ย
<laughs> กะสีเพิ่นตัดยางอยู่นี่ละ
ต้มยัดถุง
เพิ่นตัดยางอยู่นี่ละ เพิ่นก็หากินคือเฮาหานี่แหละ
นี่นึงอะ ทางไหนไปสิเลยเนาะ ทางนี้มีบ่ เดี๋ยวเด้อ มันต้องมีก่อน
ป๊าด เบิ่งมันยาวหมดนายเนาะพวก หลายหน่อเด้อยาวนี่ก็ได้ เอา
บ้านเราบ่ขาดกัน
หน่อนี้เราคือบ่เอา ไผ่โป๊ะ หักดังโป๊ะโป๊ะ ต้องเอาทั้งเทิง ตัดอันนั้นมันแข็ง
เหมือน
<laughs> เกือบหน้ามุดดินเนาะ
เอ้ย
เกือบหน้ามุดตมเนาะ ไปไง เกือบได้ช็อตเด็ดตัวนี้ เอาไปให้น้องนู่นนี่ น้องกะทิมื้นได้นี่
เดี๋ยวนอนนี่ก่อน คุณ โอ้ นอนหนึ่งเดี๋ยวไอ้เดียว
นอนนี่บ่
อีกนอนหนึ่ง เสียงหัก โอ้โห
ไผ่โป๊ะ หน่อกระเจี๊ยบ เดี๋ยวน้องถือเอา มีด ถือเอา ถือได้บ่
ได้
ย่านมื่นซั่นเด้ มือหนึ่งต้องจับไม้ไว้ ไป ย่าง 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 ปลูกกินหน่ออย่างเดียว
อันนี้ปอกง่ายดี แต่ขนาดนี้ยังอันนั้นเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่าไอ้
โอ้โห ข้างหน้า
โอ้ นี่ นี่ โอ้
ตัด
ลืม แล้วมีดงับอยู่ตะมีด ยานมีดมันก็ลืมตัวมีด
อวบๆ เลยเนาะ
อันนี้มันฮอยเฮาเอาหรือว่าฮอยเขาเจ้าอ้วน
บ่แม่นนะ เฮาบ่ได้ฟันไว้ นี่หน่อนี้เอา เท้า หักอันนี้
หักเลยเนาะ นี่เนาะ
หักเลย
เดี๋ยวเนาะ ยาวโพดก็สิตัดออก ใส่กระสอบง่ายๆ
โอ้ หน่อนั้น
หน่อนี้ก็หักเลย รู้ รู้
แม่นบ่
บ่เลิกมา หัก หัก พี่น้อง อันนี้
โอ้ สองหน่อ
หน่อพี่ก่อน ค่อยบ่ต้องนะ เหี้ย ย่านสวยเลย โอ้โห ของจริงนะ
อ่ะ
เอานี่ไปกลับแล้วเนาะ เอาตัวพ้นเป็นตะไปยากเนาะ โอ้ นั่น ต้มสุกง่ายเด้
ขาวจั๊วะ
โอ้ย บ่ดอกเนาะ
น้อยโพด
สำนึกสีนี่ ไปกันไป
บ่เอาบ่
ใส่บ่เห็น โอ้
หน่อบักใหญ่
ไป ได้บ่ ได้บ่ของเพิ่น
ได้ นี่ดิ
มา
อื้อหือ เบิ่งไข่ ติดมือมาก
นี่หน่อเดียวบ่
หลายหน่ออยู่ โอ้ย พอหลายหน่ออยู่ สามหน่อ สามหน่อ มาเร็ว ขึ้นมาเลย หน่อบักใหญ่นี่
โอ้
นะคะ ไอ้น้ำ
เสียงมันไม่หัก โอ้โห
ต้องเอามีด
เอามีดได้ไหมไอ้ลูก มีดเล็กเสียม
เอามีดเถอะนะ นี่ ตาเต้านี่ ยังน้อยเนาะไอ้
บอกก็ได้
เนาะ อันน้อยเนาะ
นวด พี่ ทางพี่
ดังปุ๊ปุ๊
มาตีเลยเจ้าของนะ
ในกล้องน่ะมืดขนาดไหน มันอัน หน่อไม้มันดำอะนะ หน่อไม้มันดำมันก็เลยนั่น ฝั่งนั้นจะคือน้องเห็นอยู่หน่อนึง นี่ หมดแล้ว ไปนำบ่ทันแล้ว
สั่นพอดี ปอกบ่ต้องผ่าเลย โอ้ พี่อ้วน นี่เลย
กี่หน่อ กี่หน่อคะ
นะ
ตัวนี้ต้องตัด ตัวนี้คือหน่อใหญ่แท้อ้าย
งามดี
หักเอาไปตะปลายมัน
นะ
ตัดขึ้นไปอีก เออ นั่นแหละ เอา มาลุ้นสิเต็มสอบบ่มื้อนี้ ใช่ นึกว่าสิตัดเอาตัวนั้น
อีกอันนึง แม่นบ่ นี่ เดี๋ยวให้ดูสิ โอ้ พี่ แม่นบ่ นี่พี่น้อง
ใส่บาง ตัดออกมาแล้วค่อยเบิ่ง
งามหมดพี่น้อง
สุดยอด อวบอ้วน
โอ้ พี่น้องนึงอะ
อ้อมเกาะเลยติ
พี่น้อง พี่น้องใหญ่เลย หน่ออย่างสวยเลยหน่อเนี้ย โอ้ ฮอยเขาเจ้ามาเอา
ฮอยเขาเจ้าหรือฮอยเจ้าของคะ
เขาเจ้าก็จุกไว้ให้หน่อนึง
ฮอยเขาเจ้าหรือฮอยเจ้าของว่าเอาวุ
เอาก็คือมาเอาหึงแล้วว่ามันเหลือ
ตัวนี้
เบิ่งพี่น้อง หน่อไผ่ใหญ่บ่ครับ ขนาดว่าหน่อไม้นะมันโกนแล้ว เบิ่ง เป็นฮูแล้ว
มันขนาดหน่อบ่ทันได้ยาว
ใส่งานหยังบ่ได้ครับ กอไผ่นี่มีแต่แตกหน่อให้คนกินซื่อ
ลำมันก็บางบาง
อุ้ย หน่อนึงอ่ะอ้วน
ใช่ป้า
อีกหน่อนึงอ่ะ ขอโทษด้วยครับ
ไปคนเดียวเลยค่ะ
โอ้ สามหน่อ นี่เนาะ
หักเลยนะ หักออกไป อันเด็ดหน่อนึงอ่ะเฒ่า
เห็นอยู่ อ้าว
ป้า
สวยขนาดพี่น้อง นี่บ่ต้องตัดเล่น ชึบ เดี๋ยว หน่อนี้ต้องใช้เสียมพี่น้อง ทางนี้แล้วอ้วน
จับลงไปเลย ว้า
อื้อหือ พี่น้อง คิดเอาครับ คิดเอาเยอะ อื้อหือ
ว้า
โอ้โห
โอ้ จนเต็มกำ
เป็นยัง
เอาดินถม เอาซะดินลงไปถมแล้วนี่ มันแก่บ่เฒ่า เอาลงไป
อุ้ย ประจำเลย สี่หน่อตัวนี้ นี่ หน่อนึงของตัวนี้
ป้าเรียงแถวเลย หักเลยค่ะ
โอ้ หน่อนึงอะ
ข้างในนะเฒ่า ตัวนั้นมันอันนั้นบ่แม่นแก่แล้วบ่ นี่ นี่หน่อนึงนะ เห็นบ่ปลายมัน เอาได้บ่ เลิกบ่ นั่นเห็นแต่ปลาย
นี่นะ เนี่ย
นี่ นี่ ต่ำๆ
เนี่ย นี่ โอ้ เนี่ย คิดว่าน่าจะ
เอาไม่ได้ หรือเอาได้
โอ้ ได้อยู่ ลึกเกิน
เอานี่สองหน่อ
นี่หน่อบ่ถึงพี่น้อง เสียงหักดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ใส่ละหน่อหนึ่ง
นั่นแหละ ข้างๆ กัน
ได้บ่
ได้ มีจักหน่อคะ
สอง
ป้าเฮียงกันค่ะแก
สาม
สาม หักเลย ฝั่งพุ้นก็มีเลยค่ะ
ฝั่งพุ้นมีหน่อหนึ่งบ่ ไม่รู้ เอาไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเจอได้ก่อน
ไปเลยเจ้าของ นี่
ไป ต่อหน้ากอสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไป มาเร็ว เลิกคักเลิกแน่เนี่ย เบิ่งเป็นเรื่องเลยนะเบียง
ตัวน้อยใครอยู่ดอก
น้อยก็น้อยโพด น้อยแต่เขามาเลิกคักโพด กลางตัว
นี่ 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 หน่อหนึ่ง เฮ้ย สองหน่อ
โอ้ งามแท้หน่อไง
เฮียงข้างกันเลยไอ้ สองหน่อเฮียงข้างกันเลย น้ำมือไอ้นั่นแหละ
หน่อนี้บ่ได้ น้อยโพด
บ่ อีกค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง เต็มกระสอบ <laughs> แผนกแบก แผนกแบก แผนกหา มื้อนี้พากันไปเอาแต่ข้างใน <laughs> ออกมาได้เนาะ คันหาแต่พี้ไปเพิ่นก็สิได้แบกหนักอีก ส่ำนี้ก็แบก โอ้ย ส่ำนี้ก็แบกหลังโก่งแล้วล่ะ
เฮ้ย
ป๊าด
เก็บเอาไป เดี๋ยวนี้เอาถุง
แกะเข้าไปบัดนี้
แกะออกยัดใส่ถุง เอาไว้กิน ญาติพี่น้องมาหาพอได้ปันให้เขาเจ้าครับ ผู้ลัง หาลังหม่องก็บ่ได้มีเลยเด้อพี่น้อง หน่อไม้อันนี้บ่ได้มีกินเลย หม่องผมอยู่นี่ก็เห็นแต่ดอนนี้ดอนเดียวครับ หน่อกระเจี๊ยบ ก็สิเอาถุงจักโล ถุง 5 โลหรือถุงจักโลนี่แหละครับ ปอกต้มเสร็จก็สิเอา
บ่ใส่ ต้องใส่ถุงใหญ่ดอก เฮาเฮ็ดกินดำคาบนี่นะ
ว่าเอาถุง
เฮากะว่า
ถุงใหญ่กว่าถุงก๋วยเตี๋ยวหน่อยเนาะ ถุงละโลจังซี่เนาะ
กะว่าเฮ็ดกินแล้วเฮาก็นั่น เอาละ
เอาเบิ่ง
โอ้ย เต็มกระสอบ หน่อไม้ มีแต่หน่องามๆ เนาะ ไอ้เนาะ มื้อนี้เนาะ หน่อบักใหญ่เลย หน่อใหญ่ๆ งามๆ ขาวจั๊วะ
ครับพ่อพี่น้อง เป็นกระสอบเลย
เอาเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยกับไอ้พงษ์ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ